ครับ อยู่กับผม RBC คนเดิมครับ โดยคลิปนี้จะสอนเกี่ยวกับเรื่องเพลทนะครับ เพลทคืออะไรหายังไงแลกยังไงมีอะไรดีอะไรบ้างเกี่ยวกับเพลททุกอย่างจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสอน โดยเพจนะครับ เราต้องกด B ขึ้นมาครับ กด B นะ อันนี้คือเพจจะมี2หน้า มีหน้านี้กับหน้านี้เราสามารถใส่สลับกันได้ครับ อันนี้คือเพจก็คือถ้าเป็นเพจเซตก็คือพอเราหาเพจมาปุ๊บมันต้องครบเป็นรูปร่างไม่มั่วครับ คือเป็นเซตของมันว่าชื่อจะเหมือนกันหมดเลย จะตั้งแต่เบอร์1 2 3 4 5 6 7 8 8 ใบครับ ทั้งหมดจะรวมกันเป็น เพจเซต1หน้า ทีนี้ไอ้เจ้าตัวเพจเนี่ย มันจะยังไงมันลกช่องอยู่พอตัวนะ วิธีก็คือมันจะอย่างนี้ครับ กดตัว I ก่อนครับ ดูช่อง item เรา อันนี้ให้โฟกัสดูตรงเพจนะเดี๋ยวมันดูได้ อันนี้คือเพจที่ยังติดอยู่ในกระเป๋าผมอยู่ หมายถึงว่าเป็นเพจที่ยังไม่ได้เปิด ที่มันมียันนี้คือยังไม่ได้เปิดเห็นไหมครับ มันมียันแปะอยู่นี่คือยังไม่ได้เปิดนะ แต่ถ้าเปิดแล้วจะไม่มียันแปะอย่างใบนี้ พอเรากดใช้ไอ้เพจตรงนี้มันจะหายไปจากช่อง แต่คำว่าหายในที่นี้ หายก็ต่อเมื่อเราเอาไปใส่ในช่อง B กด B ครับ เห็นไหม คือผมต้องลากมาใส่ไว้สมมติผมลากออกดูนะ เอาออกอย่างละใบนะ เดี๋ยวนะ ออกมาเนี่ย เนี่ยออกอย่างละใบเงี้ย แบ่งไปช่องหนึ่งแบ่งไปช่องหนึ่งอย่างเงี้ย เรากด I เห็นไหมครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเรากดใส่ในหน้านี้ปุ๊บ มันก็จะแทนที่กันไปที่กันมาอยู่ตรงนี้เห็นไหม แทนที่ไปแทนที่มา ซึ่งมันจะแบบยังค้างอยู่ในช่องนี้ วิธีเราจะเอาให้มันหายไปจากช่องของเราเนี่ย เราต้องเอามาใส่ในหน้า B ครับ กดตัว B ขึ้นมา แล้วเราต้องเอาเมาส์ลากครับ อย่างเงี้ย เมาส์ลากขึ้นไป ปั๊บ ติดละ มันก็จะหายไปจากตรงนี้เห็นไหมครับ ช่องตรงนี้ก็จะหายไป แต่ถ้าอันไหนที่มันซ้ำยกอย่างอันนี้ใบนี้นี่ใบนี้ซ้ำกันครับ เห็นไหมอันเดียวกัน ชื่อเดียวกันเลย มันซ้ำกัน ถ้าสมมุติผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ ปั๊บ มันก็ใส่แทน อันนี้ก็จะหลุดไป อันนี้ก็จะกลับมาในช่องนี้เห็นไหมครับ มันก็จะไปแทน มันจะไปแทนที่กัน เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหม มันจะมาแทนที่กันตรงนี้ พอผมใส่กับอันเดิมปุ๊บ มันก็ยังอยู่นะ คือมันจะแทนที่กันครับ พูดง่ายๆก็คือไอ้เจ้าตัวเพจเนี่ย ถ้าเรากดใส่เนี่ย ถ้าเราไม่อยากให้มันเปลืองช่องในหน้าต่างไอของเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องเอาเมาส์ลากขึ้นไปเซตไว้2หน้า มีอันนึง อันหลักอันรอง อันหลักจะเป็นอันนี้ อันรองจะเป็นอันนี้ แต่ว่าใส่สลับกันได้ครับ แบบสมมติเราแบบเซตนี้เป็นเซต PVP กดมา PVP เซตนี้เป็นเซตลงดันก็กดมาลงดันอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนไอ้ที่เหลือเนี่ยก็คือมันจะลกช่อง มันจะลกช่องเราซึ่งอยู่ในหน้านี้นะ มันจะลกช่อง เพราะว่า เราใส่ซ้ำไม่ได้ แล้วก็ช่องให้ใส่เพจมันมีแค่2หน้า มีแค่หน้านี้ กับหน้านี้นะมีแค่2หน้า หรือก็คือเราจะสามารถเอาเพจเนี่ย ที่ไม่ต้องเปลืองช่องอ่ะทั้งหมด16ใบอย่างละแบบมาใส่ให้ไว้ในหน้านี้ ที่เหลือก็ต้องเปลืองพื้นที่เก็บเราครับ เนี่ยเปลืองพื้นที่เก็บในนี้เหมือนเดิมครับนี่คืออธิบายเกี่ยวกับเพจเนาะ ต่อไปเพจมันมีดีอะไรยังไงคุณดูนะให้ดู status เพจ เห็นไหมครับ อันนี้ก่อนเห็นไหม อย่างใบแรกนี้เพิ่มเพิ่มเลือด40แม่นยำ15 def 3ถ้าใส่เป็นเซตเอฟเฟกเห็นไหมตรงเลข358ที่อยู่ตรงกลางครับถ้าใส่เป็นเซตใส่3ใบจะเพิ่ม def อีก6เพิ่ม HP อีก180เพิ่ม Critical 61แล้วก็ Defense อีก10แล้วทุกใบเนี่ยมันเป็นเซตเหมือนกันหมดเห็นไหมเซตเดียวกันมันก็จะเพิ่มแบบเพิ่มสูงมากอะครับ ไอเซตนี้เซตภาพแรกเนี่ยนะรูปบ้านที่มีต้นไม้เนี่ยนะอันเนี้ยหาได้ง่ายๆโดยการเอาหินอันนี้นี่ก้อนนี้ไปแลก ที่ไหนเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับให้รู้ไว้ก่อนว่าไอเซตรูปบ้านเนี่ยใช้หินอันนี้แลกหินอันนี้ได้จากการทำ quest ฟ้าตั้งแต่เลเวล1เลยสะสมมาเรื่อยๆครับ1หินต่อ1เพจ ต่อไปจะกลับมาดูหน้านี้ก่อนอันนี้เป็นเพจม่วง เพจม่วงมีความ rare มากกว่าเพจฟ้าครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเพจม่วงมันม่วงแล้วมันจะดีกว่าฟ้าเสมอไปไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่ว่า option ข้างในเพจเป็นยังไง โดยเพจม่วงนี้จะหาได้จากการลงดัน ดันไหนเดี๋ยวดู อันนี้กด F7 ขึ้นมาครับนี่ดันนี้ครับ Black Climb Narrow ลงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ครบ แต่ว่าไม่จำเป็นครับใช้แค่เพจฟ้าก็เหลือเฟือครับทำไมถึงใช้แค่ฟ้าเหลือเฟือทำไมม่วงไม่ดีกว่าเหรอเดี๋ยวคุณดูหน้านี้ อันนี้เป็นหน้า status ของผมตอนนี้เราใส่เพจฟ้าอยู่ ค่าพลังโจมตี104 HP 2566เดี๋ยวนะผมสับเป็นเพจม่วงนะครับปั๊บเห็นไหม HP เพิ่มมา40 กว่าๆเองมั้ง50 40 50เอง ถามว่าค่าอื่นๆล่ะต่างกันยังไงระหว่าง2อันนี้ที่ต่างกันก็คือค่าหลบหลีกครับอันนี้เห็นไหม evasion 166ถ้ากลับไปอันเดิม ครับเห็นไหม evasion 144อันนี้ค่า histring เป็นค่าคล้ายๆเกี่ยวกับแบบพวกแบบ เกี่ยวกับตีแล้วแบบ บล็อก พูดไงดีอ่ะมันแปลว่าหักกระดูกอ่ะคล้ายๆแบบเหมือนตีทะลวงเข้าไปอะไรเงี้ยสำหรับตัวที่แบบ มีการตีหักกระดูกก็จะใช้ค่านี้ไงเหมือนพวกเวทก็ใช้โจมเวทพวกตัวกายภาพก็ใช้โจมกายภาพอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเป็นเพจ เพจรูปบ้านเนี่ย มัน36ใช่ไหมถ้าเป็นอันนี้เห็นไหมมัน70มัน2เท่า ซึ่งตัวกังฟูมันต้องตีหักกระดูกอยู่แล้วก็เลยต้องผมก็เลยไปฟาร์มหาเพจม่วงมาใช้แต่สำหรับตัวที่ไม่ได้ตีหักกระดูกอะไรแค่ไหนอ่ะเอาแค่เพจฟ้าก็ได้ครับเห็นไหมต่างกันแค่เนี้ย205 2,566 กับ 2,616 ห่างกันประมาณ50โจมเจิมอะไรเท่ากันหมดเลยค่าหลักๆอื่นเท่ากันหมดแต่ต่างกันก็แค่ตรงค่าหักกระดูกกับค่าหลบแค่นั้นเอง หลบก็ต่างกันไม่มากเห็นไหมอันนี้หลบ144เมื่อกี้หลบ166ซึ่งก็ห่างกันประมาณ20กว่าๆ สมมติคือถ้าไม่อยากเสียเวลาไปหาพวกเพจม่วงมาใช้ เราใช้แค่เพจฟ้าแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว ผมเลยแยกไว้2อันเลยไง เผื่อไว้แบบกรณี2แบบ แบบที่จะใช้ มันมีดีต่างกันอีกอะไรวะแบบนึง มันต่างกันไม่มากอ่ะเอางี้ดีกว่าเนาะมันต่างกันน้อยมากๆเลยแต่อันนี้คือผมไปฟาร์มมาเพื่ออยากจะรู้ว่า หามาเองกับแบบเอาหินไปแลกอ่ะมันต่างกันแค่ไหนมาพิสูจน์ให้ดูว่าเพจม่วงกับเพจฟ้าไม่ต่างกันมากอยู่ที่ option ภายในเพจ ว่าเราจะใส่แบบไหนนะครับ เพราะว่ามันเป็นของเลเวลเท่ากันเห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้ก็เวล20อันนี้ก็เวล20ถามว่าดูเวลเพจตรงไหน ดูตรง ที่มันเขียนว่า accurate from เนี่ย Black Haram แนวต้องการ require level 20 อยู่ตรงกลางๆนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม require level 20 อยู่ตรงกลางๆข้างล่างๆครับ อ๋อลองสังเกตดูเนาะเอาละทีนี้เราจะมาเข้าถึงวิธีการแลกเพจแลกยังไง ก็เดี๋ยวก่อนไปแลกเพจผมอยากให้ดูก่อนว่าถ้าไม่ใส่เพจนะ เลือดจะหายไปเท่าไหร่อ่ะลองดู ออกให้หมดเลย เนี่ย นี่คือไม่ใส่เพจ เลือดมีอยู่ 1,500แสดงว่าเพจชุด8อันเนี่ยแม่งเลือดเพิ่มเป็นพันเลยครับเอาลองดูใส่เข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นไง 2,566 สุดยอดไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าเพจเนี่ยมีอิทธิพลต่อการ เพิ่มศักยภาพของตัวละครมากต่อไปครับเราจะแลกเพจได้ยังไงไปครับไปดูกันเลยครับ อย่าลืมนะครับใช้หินนี้ที่ได้จาก quest ฟ้านะเอาไปแลก วิธีแรกกด M ขึ้นมาดู map แบบนี้ เดี๋ยวผมไปดู map สูงๆตอนนี้ผมอยู่ทวีปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ทำไมลูกศรผมไม่มีอ่ะอ๋อลืมเปิดก่อนอยู่ตรงนี้ ทวีปก็ตรงนี้ ถ้าดูจากมุมสูงซูมเข้ามาเรื่อยๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็ซูมเข้ามาในหมู่บ้านนี้อยู่ในโซนนี้ แล้วก็ ซูมเข้ามาเยอะ ติ๊กเอาลูกศรอื่นๆออกให้หมดถ้ากลัวหาไม่เจอเนาะ นี่มันอยู่อันนี้นี่ Merchant กดปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะมีมา นี่ครับ เห็นไหมไอ้ดำๆที่อยู่ตรงลูกศรที่ผมทับอยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวลุกก่อนดีกว่า จะได้เห็นชัดๆเดี๋ยวลูกศรชี้ไป นี่ กด F นี่ อันนี้ Vibrant Wearer Stone Trader จังจ้า ไอ้ตรงที่มันเป็นรูปหินดำๆ ขอบเหลืองๆเนี่ยครับ
Your friend has connected to the server.
ก็คือ ไอ้นี้คือเป็น NPC ที่ให้แลกครับ นี่อยู่คนนี้ครับ เดินมาดูใกล้ๆ มาดูหน้ากันเลยครับ นี่ครับ จังจ้า Golden Wearer Stone Trader อยู่ข้างๆป้ายเลยครับเนี่ยป้ายนี่อะไรวะ ช่างมันเถอะเอาว่ามันอยู่ข้างๆป้ายนะครับคือคนนี้ คนนี้นะ เด็กคนนี้ ดูในแบบก่อนนะครับ แล้วกดคุย เห็นไหมครับเขาจะมีหินให้เราแลก เห็นไหมเพจหนึ่งเพจ ก็ใช้1หินในการแลก แล้วก็ดึงมาเลยทีละอัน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 ดึงมาจนครบ ถ้าใครอยากได้ชุดอยากได้อะไรของแลกในนี้มีให้แลกมีแลกให้เล่นเยอะครับ แต่เราจะเอาที่สำคัญสำคัญก่อน ที่สำคัญสำคัญก็คือเพจครับ เพจ8อัน ถ้าดึงมาก็จะได้ status เหมือนอย่างที่ผมดึงไปเมื่อกี้เลยเซตเมื่อกี้เลยเป็น status ที่ถูก fix ไว้เรียบร้อยแล้ว คือดีมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกประดับ เผื่อใครอยากจะมาแบบใช้ประดับม่วงอะไรเงี้ยไม่อยากหาก็ใช้หินแค่5เม็ดเราก็สามารถมีประดับ rare ที่ขั้นที่สูงเป็นถึงระดับม่วงได้นะครับ ไหม อาวุธก็เหมือนกันครับ อาวุธนี้มันจะใช้เหรียญ แบ็คฮารามแรก ซึ่งอันนี้ยังอย่าเพิ่งไป advance มันครับ เอาแค่หินที่เรารู้ได้ชัวร์ๆได้ง่ายๆอ่ะแค่ทำ quest ฟ้าๆแต่ละวันแต่ละวันที่มันเป็น quest ให้เราทำรายวันอ่ะครับ quest งี่เง่าเง่าที่ได้ EXP น้อยๆ แต่ว่ามันจะมีหินให้เรามาแลกของพวกนี้ ซึ่งจะทำให้ status เราสูงขึ้นเกือบเท่าตัวเลย นี่คือวิธีแรกเนาะพอแลกมาปุ๊บเราก็เอามาใส่ครับ ก็เปิด เปิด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  เปิดเปิดเปิดปุ๊บเสร็จปุ๊บก็กด B แล้วก็ใส่ครับ ลากเอาเมาส์ลากเข้าไปถ้าเรามี2เซตเนาะอันอื่นก็จะย่อยทิ้งไปก็ได้ผมเสริมวิธีย่อยให้นี่ย่อยก็กดตรงนี้ก็ย่อยไปเลย มันก็จะหายไปเลยเนาะ วิธีย่อยของ อย่างเงี้ยอย่างสมมติผมจะย่อยสักอันนึงก็คลิกปุ๊บมันก็จะแก้งแก้งแก้งย่อยไปเลยไง นี่คือยังไม่ย่อยเนาะ <laughs> ยังไม่มีตัวอย่างที่จะให้ย่อย มีของอะไรอ่อนๆไหม หนึ่งนะหาก่อน อ๋อไม่มีเลยครับ ของพวกนี้ใช้หมด ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของเพจนะครับ ก็สามารถเสริมสร้าง พลัง status ให้กับตัวละครได้ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับ ถ้าใครจะเข้ากิลกับผม นี่กิล ก็ เข้ามาในกลุ่มก็ได้ หรือว่า add เพื่อนเข้ามาก็ได้ แล้วก็ทักมาหาก็ได้ครับ แต่ถ้าเอาชัวร์ๆก็ add เพื่อน add ชื่อของผมเข้าไปก่อน แล้วก็ทักมาในกลุ่ม ซึ่งจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปทุกคลิปอยู่แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย